สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมาเที่ยวพร้าวดูเรื่องราวที่ตำบลสันทรายนะคะ รายการนี้จะเป็นรายการพาเที่ยวสถานที่เที่ยวต่างๆ ดูของดีแล้วก็วิถีชีวิตของชุมชนตำบลสันทรายอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะคะ แล้ววันนี้เราจะพามาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวเชิงศิลปวัฒนธรรมกัน แล้วก็เรามีไกด์คนพิเศษ เป็นไกด์ชุมชนที่จะมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักนะคะ ก็คือพี่รักหน่อยเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราพามาเที่ยววัดแรกคือวัดอะไรนะคะ
นี่ชื่อวัดคือวัดพระธาตุกลางใจเมืองค่ะ
อืม
ที่นี่นะคะจะเป็นวัดเก่าแก่ที่
อืม
ในตำบลสันทรายนะคะ จากประวัติศาสตร์แล้วค้นพบว่าสร้างในสมัยพญากือนา กษัตริย์องค์ที่หกของราชวงศ์มังรายเลยนะคะ
อืม โอ้นานมากๆเลยนะคะ
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็มาบูรณะตอนหลังด้วยท่านครูบาศรีวิชัยนะคะ
อ
เราเลืยมีรูปปั้นของท่านประดิษฐานอยู่ตรงวิหารด้านนอกนี้นะคะ
ม อืมก็เป็นพระคนสำคัญของล้านนาเราด้วยเหมือนกันเนาะเดี๋ยวพี่รักหน่อยพาเราไปเดินเที่ยวกันได้เลยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ไปกันค่ะ
มีเรื่องเล่าว่า วัดพระธาตุกลางใจเมืองนั้น ถูกสร้างเมื่อนานมาแล้ว แต่ถูกทิ้งร้างไปหลายครั้ง หากอ้างอิงตามศิลาจารึกได้มีการบันทึกไว้ว่า เดิมวัดนี้ชื่อวัดสะดือเมือง สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด โดยพระยากือนา กษัตริย์องค์ที่หกแห่งล้านนา แต่ก็ถูกทิ้งร้างไป อีกถึง สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ปี ต่อมานักบุญแห่งล้านนา ท่านครูบาศรีวิชัย ได้มาบูรณะปฏิสังขรณ์วัดนี้ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง และตั้งชื่อวัดนี้ใหม่ว่า วัดพระธาตุกลางใจเมือง ที่วัดพระธาตุกลางใจเมือง มีสถาปัตยกรรมโดดเด่นอยู่เป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นอุโบสถหลังเดิมที่สวยงาม วิหารที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วิหารบรรจุอัฐิของครูบาศรีวิชัย วิหารจีนที่มีเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่ภายใน และเจดีย์ที่บรรจุสิ่งมีค่าต่างๆ
ขอกราบนมัสการท่านเจ้าอาวาสนะคะ แล้วก็ท่านรองเจ้าอาวาสนะคะสำหรับของวัดพระธาตุกลางใจเมืองนะคะ วันนี้พวกเรามาขอความรู้หน่อยนะคะ ว่าวัดพระธาตุกลางใจเมืองนี้มีประวัติศาสตร์ยังไงบ้างเอ่ย
วัดพระธาตุกลางใจเมืองสร้างในสมัย หนึ่งพัน กว่าปีละ จุดที่อยู่ตรงวัดพระธาตุกลางใจเมืองนี้ในสมัยก่อนเขาเรียกพระนครเวียงหินนครแห่งเมืองพร้าวและต่อมาในสมัยนั้น หนึ่งพัน กว่าปีมีอ่านพระเจ้าขึ้นครองเมืองณที่แห่งนี้ขึ้นครองเมืององค์แรกชื่อพระเจ้าแสนคำลือ และต่อมาในสมัยนั้นพระเจ้าแสนคำลืออยากสละบัลลังก์ให้พระเจ้าแสนหวีขึ้นครองราชย์ก็เลยออกไปผนวดหรือบวชไปประดิษฐานที่ดอยนางแล และหลังจากนั้นมาประดิษฐานเสร็จที่ดอยนางแลพระมเหสีสุชาดาพระมเหสีของพระเจ้าแสนคำลือท่านไม่พอใจพระสวามีที่ออกสละบัลลังก์ให้พระเจ้าแสนหวีท่านก็เลยนุ่งขาวห่มขาวและได้สาปแช่งพระเจ้าแสนคำลือว่าท่านจะจองเวรจองกรรมกับพระเจ้าแสนคำลือและท่านก็นั่งอยู่บนหอคอยท่านไม่ฉันอาหารเจ็ดวันแล้วก็ท่านก็ได้มรณภาพและสายตาท่านก็มองไปที่ดอยนางแลพระเจ้าแสนคำลือเพราะพระมเหสีได้สิ้นพระชนก็เลยนำกระดูกอัฐิไปไว้สร้างพระธาตุแล้วก็เรียกชื่อพระธาตุนางแลจนถึงทุกวันนี้และสมัยตอนนั้นมาพระเจ้าแสนหวีได้ขึ้นครองราชย์หมดยุคสมัยนั้นที่นี่ก็เป็นเมืองหลวงโลกล้างคือเวียงหินนครต่อมาสมัยพญาเมงลายได้ส่งบุตรคือพระเจ้ากือนาเข้ามาดูแลเวียงหินนครแห่งนี้และมาตั้งทัพและโลกลากอยู่ที่วัดพระธาตุเจ้ากลางใจเมืองคือเวียงหินนครสมัยก่อนต่อจากนั้นมาครูบาเจ้าศรีวิชัยคณะศรัทธาวัดสันทรายได้กราบอาราธนานิมนต์ท่านให้มาประจำอุโบสถวัดสันทรายแต่ท่านมานั่งสมาธิและท่านมีเทวดามาบอกหรือว่านิมิตความฝันบอกให้ท่านมาสร้างสถานที่อยู่คือเวียงหินนครจุดนี้และหลังจากนั้นเป็นพร้าววังหินแล้วก็ครูบาเจ้าท่านก็ได้มาตามเทวดาบอกและท่านก็ได้มาตรวจดูมาเจอหลักศิลาจารึกของกษัตริย์กือนาธรรมิกะโลกราชและพอปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสองครูบาเจ้าศรีวิชัยได้มาบูรณะแล้วก็ซ่อมแซมพระธาตุแล้วก็สร้างวัดพระธาตุกลางใจเมืองข้างในพระธาตุกลางใจเมืองก็จะมีระฆังเงินระฆังทองและเทียนเงินเทียนทองและหลักศิลาจารึกของพระเจ้ากือนาในปีพศสองพั พันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง และหลังจากนั้นพระเจ้ากือนาน่ะได้ตั้งชื่อวัดสะดือเมือง คือเป็นจุด กึ่งกลางของเมืองพร้าว เปลี่ยนจากเวียงหินนครกลายมาเป็นวัดสะดือเมือง และครูบาเจ้าศรีวิชัยขอเปลี่ยนชื่อใหม่ เป็นวัดพระธาตุกลางใจเมือง จนถึงปัจจุบัน
ต้องขอกราบนมัสการ
เจริญพร
ที่รักหน่อยคะวัดต่อไปเราจะไปดูวัดอะไรกันนะคะ
วัดสันทรายค่ะ
เฮ้ยชื่อเดียวกับตำบลสันทรายเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะงั้นเราไปดูวัดนี้กันเลย
ค่ะไปกันค่ะ
ไปด้วยกันค่ะ
วัดสันทรายเป็นวัดโบราณที่สร้างขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสาม เป็นวัดประจำหมู่บ้านสันทราย ที่วัดนี้มีพระพุทธรูปเก่าแก่อยู่หลายร้อยปี นอกจากนี้ภายในวัดยังมีอุโบสถเก่าแก่อายุกว่าร้อยปีที่ชาวบ้านได้บูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่
ขอกราบนมัสการท่านเจ้าอาวาสวัดสันทรายนะคะก่อนอื่นขอสอบถามเกี่ยวกับประวัติของวัดสันทรายหน่อยได้ไหมคะว่าสร้างมาตั้งแต่เมื่อไหร่เอ่ย
สร้างมาปีสองพันสี่ร้อย
กว่ากว่าใช่ไหมคะประมาณสี่สองพันสี่ร้อยกว่า
สี่ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด
ค่ะ
ความเป็นไปความเป็นมา ในหมู่บ้านสันทรายก่อนๆนั้นวัดนี้ตวงนั่นแบบพอเจริญรุ่งเรืองมันจะมีศรัทธาอยู่ประมาณสักเก้าหลังคาสิบหลังคา
อืม
และนอกจากนั้นมาก็วัดนี้มันก็เกิดขึ้นมาอยู่แล้ว
อืม
จากนั้นมาก็พอมันเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาศรัทธาก็มีมาจากป่าป่วยจังหวัดลำพูนอำเภอสันทรายอำเภอฝางอำเภอเชียงดาวก็มี
อืม
มาปักหลักอยู่ที่บ้านเขานี่ โดยตลอดก็พอมันเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาแล้วก็มีหมู่บ้านขึ้นมาแล้วก็มีการประเพณีวัฒนธรรมเกิดขึ้นมานี่มันจะมีของมันจะเวียนกันไป
อืม นอกจากที่วัดนี้ที่มีโบสถ์วิหารที่สวยงามมากๆเป็นวัดที่อยู่ท่ามกลางทุ่งนาที่สวยงามนะคะแล้วก็ยังเป็นวัดของชุมชนที่ชาวบ้านมาร่วมกันทำกิจกรรมด้วยเนาะนอกจากนี้ยังมีความเป็นวิหารมหาอุดด้วยใช่ไหมคะรบกวนท่านเจ้าอาวาสช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ใช่เป็นเป็น เป็นวิวิหารนี่คือจะเป็นวิหารมหาอุดเข้าบทเป็นตรงล้านนา
อืม
วิหารหลังนี้ก็เวลาจะเจริญพระพุทธาภิเษกวัตถุมงคลต่างๆก็คือจะทำกันในนี้
อืม ก็เป็นสถานที่มงคลที่เราใช้ในการทำพิธีร่วมกันนะคะ
นะ
แล้วก็ทำบุญก็คือตามประเพณีของชาวไทยและชาวล้านนาเลยใช่ไหมคะ
เออแต่
โอเคขอกราบนมัสการท่านเจ้าอาวาสอย่างสูงนะคะ
เจริญพร
ค่ะ วัดต่อมาที่เราจะพามาเที่ยวกันชื่อวัดอะไรนะคะพี่รักหน่อย
ชื่อว่าวัดสันปงค่ะค่ะ
อื ม
มาที่นี่นะคะมาถึงนี่เราจะเห็นระฆังคล้องใหญ่นั้นก่อนเลยเราไปเคาะระฆังกันค่ะ
ได้เลยค่ะ
วัดสันปงถูกสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง เป็นอีกวัดโบราณของตำบลสันทราย อำเภอพร้าว ที่มีอายุมากกว่าร้อยปี วัดนี้มีสถาปัตยกรรมที่สวยงามอยู่เป็นจำนวนมาก วัดนี้ยังเป็นที่ประดิษฐานพระเกศแก้วจุฬามณี พระธาตุประจำปีเกิดของชาวปีจอ ใครที่เกิดปีจอก็สามารถมาไหว้ที่วัดนี้ได้นะคะ
ขอกราบนมัสการท่านเจ้าอาวาสนะคะ
เจริญพรคุณโยม
ค่ะ วันนี้หนูอยากขอสอบถามหน่อยว่าเอ่อที่วัดสันปงเนี่ยสร้างมาตั้งแต่เมื่อไหร่มีประวัติศาสตร์ยังไงบ้างเอ่ย
ตามที่ทราบมาเนาะในบันทึกสร้างขึ้นมา ก่อนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ผู้เฒ่าผู้แก่ก็เล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนน่ะ บริเวณที่ที่อยู่ดอยสะเก็ดแถวนั้นมันแห้งแล้ง แล้วก็เขาเลยหาที่อพยพมาเพราะว่าสมัยก่อนนี่ คือดินแดนก็ติดกันเนาะดอยสะเก็ดกับพร้าวจะเดินเดินเท้ามา ผ่านมาทางบ้านลงขอด สมัยก่อนนี่เขาเรียกว่าแผ่นดินขาด ตรงนั้นมันจะมีมันตกเขาลงไปเนาะ แล้วคนก็จะเดินเดินเท้ามา เราเห็นว่าพระอุดมสมบูรณ์เลยมาตั้งรกรากกันอยู่ที่นี่ ก็หาที่ยึดเหนี่ยวเนาะรวมกันเป็นกลุ่มเป็นคณะก็เลยสร้างวัดขึ้นมาแล้วก็ไปนิมนต์หลวงพ่อจากวัดป่าขุย ถัดมาก็มีการขอพระราชทานวิสุงคามสีมาคือสร้างโบสถ์ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาและเป็นพัทธสีมาปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ที่วัดนี่นะ
ก็ถือว่าที่นี่เป็นแบบวัดที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากเลยนะคะ
อ่า น่ายาวนานก็อยู่
แล้วก็ที่นี่ถ้าสมมุติมีนักท่องเที่ยวมาเขาจะได้พบกับอะไรที่วัดนี้บ้างเอ่ย
ที่วัดนี้ได้สร้างเป็นปูชนียวัตถุนะก็คือองค์พระธาตุมีชื่อว่าพระธาตุเกศแก้วจุฬามณีตามความเชื่อก็เป็นพระธาตุประจำปีเกิด คนเกิดในปีนักษัตริย์ปีจอ
ปีจอ
สร้างขึ้นมาจำลองไว้เนาะตามความเชื่อ ก็คงมีคร่าวๆอย่างนี้เนาะแต่ว่าวัดนี้ก็เป็นชื่อก็นามวัดสันปงตรงบริเวณที่สร้างที่นี่มันเป็นสันเขาเรียกสันก็คือที่ดอน รอบๆบริเวณวัดนี่มันจะเป็น เป็นน้ำหรือว่าเป็นปง ปงก็คือเป็นมีน้ำเหมาะในการเพาะปลูกอย่างเงี้ย
เป็นสันกับเป็นโปง
สันกับเป็นปง
ก็เลยเป็นชื่อวัดสันโปงกราบขอบพระคุณท่านเจ้าอาวาสมากๆเลยนะคะที่ช่วยให้ข้อมูลต่างๆกับพวกเรานะคะแล้วก็ที่นี่เนี่ยมีของดีเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นพระธาตุเกศแก้วจุฬามณีนะคะแล้วก็มีหลวงพ่อดับภัยด้วยที่อยู่ที่วิวสวยมากๆเลยใครสนใจสามารถมาทำบุญแล้วก็มาชมวิวที่นี่ได้ด้วยนะคะเดี๋ยวลองพาไปเที่ยวติดตามกันมาได้เลยนะคะ
สันปง
ที่ต่อไปนี้ก็จะเป็นที่สุดท้ายของ episode นี้แล้วเนาะเราจะไปที่ไหนกันนะคะพี่รักหน่อย
เดี๋ยวเราจะไปสถานปฏิบัติธรรมดอยนางแลกันนะคะ
โอ้ยน่าสนใจมากเลยค่ะตามไปกันเลยนะคะ แล้ววันนี้เราก็พามาที่สถานปฏิบัติธรรมกรรมฐานดอยนางแลนะคะแล้วก็ ต้องขอกราบสวัสดีนะคะท่านแม่ชีจงกลนีผู้ดูแลที่นี่ด้วยนะคะก่อนอื่นขออยากทราบประวัติของที่นี่ก่อนว่าเเราสร้างขึ้นมาโดยมีวัตถุประสงค์อยากให้เป็นอะไรนะคะ
คือดั้งเดิมน่ะเป็นเจดีย์สถานเป็นสถานที่เก่าแก่ตั้งแต่สมัยพ่อขุนเม็งรายมหาราชฮะ
อืม
แล้วเสร็จแล้วมีพระธาตุอยู่องค์เดียวแล้วองค์ที่สองก็คือศาลาเรือนไม้
อืม
เป็นวิหารเรือนไม้
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วท่านพระอาจารย์นิกรเมื่อก่อนท่านอยู่วัดสันปง
ค่ะ
ท่านก็พอมาบนนี้มันจะมีไฟป่าขึ้นทุกปีเพราะไฟป่าขึ้นมาข้าวของก็จนถูกไฟไหม้
อืม ไม่ไป
แล้วปีหนึ่งตำบลก็จะจัดขึ้นมาประเพณีสรงน้ำพระธาตุดอยนางแลปีละเตื้องที่มันจะขึ้นมาครั้งหนึ่ง
อืม ค่ะ
แต่แล้วมาพัฒนาตรงนี้
อืม
ก็เลยศรัทธาก็เลยมาร่วมไม้ร่วมมือช่วยกันมันก็เลยทุกคนก็เห็นดีเห็นงามตอนนี้พอปัจจัยมันมาเยอะก็เลยสร้างเสนาสนะเกิดขึ้น
อื
ทำถนนขึ้นมาก่อน
ม ก็ให้เป็นสถานปฏิบัติธรรมกรรมฐานตามชื่อเลยเนาะ
ฮะเพราะว่ามี มีองค์พระธาตุเก่าแก่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะก็ต้องเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเพราะว่า
อืม ค่ะ
พระสงฆ์ในตำบลน่ะจะขึ้นมานอนคืนหนึ่งแล้วรุ่งเช้าก็ชาวบ้านก็จะขึ้นมาทำบุญตักบาตรแล้วก็ส่งน้ำพระธาตุเป็นทุกทุกปีหลายปีมาละ
อืม อื ม เป็นธรรมเนียมของเราอยู่แล้ว
ฮะเป็นธรรมเนียมของที่นี่พอท่านมาอยู่จะได้มาสอดส่องดูแลไฟป่าให้ด้วยถ้ามีพระมีชีมาอยู่ตรงนี้
อืม
ความดำริของท่านแต่แล้วก็พัฒนาเรื่อยมาแล้วสักวันอ่ะมันก็มีปัญหาเรื่องป่าสงวนอะไรเกิดขึ้น
อืม อืมค่ะ
ตอนสร้างก็ไม่มีใครคัดค้านพอเห็นดีเห็นงามพอว่าพอสร้างถึงขนาดนี้ก็มี
อืม มีปัญหา
กฎหมายขึ้นมาปัญหามันเยอะท่านก็ต้องแล้วก็เลยไปสรุปคือทำเป็นของของสงฆ์ซะตอนนี้
อืม อืม
ให้เพื่อให้สงฆ์มา ดูแล
ค่ะ
ป่าสงวนบนนี้
ค่ะก็คือวัตถุประสงค์สำคัญก็เพื่อการปฏิบัติธรรมที่นี่เนาะค่ะแล้วที่หนูเห็นเนี่ยมีแมวอยู่เยอะแยะมากเลยเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ฮะ ฮะจะทำ แมวนี่มาปล่อยเจ้ามาปล่อยมาปล่อยหลายเตื้อที่ถ่ายรูปได้ก็มีแล้วก็ที่ไม่ได้ไม่ได้ก็มีแล้วมีคนมาบอกก็มี
อื ม อื มค่ะ
ขนาดฝรั่งจะกลับเมืองเขายังขับรถเครื่องแล้วแม่ชีก็เดินไปพอดูกำลังจกจากซ่าเลยนะจ้าจะมีฝามา
อืม
the cat เออ the cat the cat จะมา
เอาแมวมาปล่อย
ฮะ no no กฎหมาย police ไทยไม่แกล้งจกโทรศัพท์แล้วเหมือนกับืจะ
อ ม
นั่นเขาอะขู่เขาเขาก็เลย sorry sorry เก็บ
อืม
แต่กลับแล้วก็เลยถามบ้านเขาอยู่บ้านไหนก็บอกเขาก็บอกแม่ชี no นะวันนี้ห้ามปล่อย
อืม อืม อืม
แล้วก็ยังมีอีกคนใส่กระสอบทั้งแม่ทั้งลูกวันนั้นพัฒนาชุมชนสันทรายก็เคลียร์ให้แม่ชีละ
อืมก็มีคนเอามาปล่อยอย่างเงี้ยแล้วสุด
มาปล่อยฮะซึ่งซึ่งเราเป็นพระเป็นชีไม่มีหน้าที่ตรงนี้แล้วก็
ใช่ อืม
ที่นี่คนก็เขียมแล้วไม่เหมือนสมัยก่อนมันไม่น่าสมควรเอามาปล่อยเป็นภาระแล้วมันมูลอะ
อืม ใช
กลิ่นสาบและกลิ่น่แมวเนี่ย พระพุทธรูปหรือห้องสวดมนต์เนี่ยมีแต่กลิ่นสาบแมวซึ่งไปเป็นภาระที่นี่ก็จะเป็นที่ท่องเที่ยวตามที่ครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์นิกรธรรมปทีนะคะ
เป็นแมวไปหมดเลย อืม ค่ะ
ท่านเคยดำริไว้อยากจะทำที่นี่เป็นที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมล้านนาแล้วก็เป็นที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยซึ่ง
อืม อื ม
อยากจะให้ผู้ที่มา มาไหว้เสนาสนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เคารพสถานที่
ค่ะ
ในการแต่งกายหรือกิริยามารยาท
อ่า แต่งตัวเรียบร้อยเนาะ
ใช่เราเป็นลูกหลานล้านนาก็ต้องรักษาประเพณีเป็นที่เชิดหน้าชูตาของคนต่างบ้านต่างจองมาเห็นเป็นจะได้ทำตามมั่งก็อยากจะให้ลูกห่ลานล้านนาเป็นแบบเป็นอย่างเป็นต้นแบบเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของอำเภอพร้าว
ค่ะ อืม ใช ค่ะ
ผู้ที่ไม่มีรายได้ก็จะทำให้มีรายได้เกิดขึ้นเป็นที่ท่องเที่ยว
ค่ะ แล้วสมมุติถ้ามีคนอยากมาช่วยแบบเป็นคนที่รักแมวอยากมาช่วยแม่ชีนี้ต้องทำยังไงได้บ้างอะคะ
ประการสำคัญที่สำคัญคือมันต้องกินทุกวันคืออาหาร
อืม
ถ้าได้อาหารเม็ดมามาคอยชวนเมื่อเมื่อที่แล้วก็ขายไปวางมันก็เครียดเหมือนกันนะเพราะมันเคยกินทุกวันทุกวันนะ
อืม อืมติดต่อมาที่ทางสถานปฏิบัติธรรมได้เลยใช่ไหมคะว่าจะขอมาบริจาคอาหารแมวได้เลยเนาะก็เดี๋ยวจะฝากผู้ที่มีจิตศรัทธาเนาะอยากช่วยเหลือน้องแมวก็สามารถส่งอาหารมาช่วยน้องแมวที่นี่ได้เลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่แต่ที่อยู่ ใช่ใช่เนี่ย
ถ้ายังไงใครมีจิตศรัทธาก็สามารถส่งอาหารน้องแมวมาช่วยแม่ชีได้ที่นี่ได้เลยนะคะต้องขอกราบขอบคุณแม่ชีมากๆเลยค่ะ
เจ้า
ขอบคุณค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการพาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวเชิงศิลปวัฒนธรรมที่ตำบลสันทรายอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้
ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์
อย่าลืมนะคะติดตามตอนต่อไปว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันที่มาเที่ยวพร้าวดูเรื่องราวที่ตำบลสันทรายสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ